สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวาก้ากันชนเหล็กทุกท่านนะครับผม วันนี้มารีวิวเจ้า Ford T5 นะครับ Ford T5 นะครับ ตัว cab นะครับผม ต้องขอบคุณลูกค้าจากกรมราไสยมากๆนะครับผมที่ไว้วางใจงานติดตั้ง อุปกรณ์ ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดของทางร้านนะครับผม มาเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายรุ่นนี้เป็นกันชนท้าย แขนโอบนะครับ ทรงแยกนะครับ ทรงสุดหล่อนะครับผมพร้อมด้วยไฟถอย LED นะฮะตัวนี้เหล็กหนาใช้งานได้จริงนะครับ ลากได้ถึง 3.5 ตันนะครับผม ตัวนี้นะครับ ทางร้านแถมห่วงโอเมก้า5/8 ให้นะครับ1คู่นะครับผมสีแดงสดๆนะครับ แล้วก็จะมีลูกยางนะฮะลูกยางตัวนี้นะฮะส่วนมาก ไม่ค่อยมีบริษัทไหนแถมนะครับ ทางร้านก็เลยหามา ใส่ให้ลูกค้านะครับ มันจะได้แน่นๆนะครับผมตัวนี้นะครับ จะได้ไม่มีเสียงเวลาขับขี่นะครับผม มาต่อกันที่ roll bar ขายาวนะครับ งานของ Outlander นะครับผม ตัวนี้สินค้าตรงรุ่นนะครับสำหรับ Ford ตัวนี้นะครับFord ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหา roll bar ใส่ยากนะครับ เพราะเขาเป็นกระบะเขาค่อนข้างแคบนะครับ เป็น body เล็กนะครับผมนะฮะ ทางร้านก็หาสินค้าให้ตรงรุ่นนะครับ ส่วน วิธีการติดตั้งก็nut rivet นะครับ nut rivet ไม่ทำให้กระบะแตกนะครับ แล้วก็งานออกมาสวยงามนะครับนะฮะ พอดีกับหัวเก๋งนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นกันชนหน้าเต็มนะครับ งานของ KTC นะครับ ตัวนี้งานสินค้าตรงรุ่นนะครับผม ไม่ได้ดัดแปลงแก้ไขไม่ได้ตัด body รถนะครับผม นะฮะ กันชนมาพร้อมไฟ daylight นะฮะไฟ daylight หนึ่งคู่นะครับผม นะฮะ แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่นะครับผมสเปครถตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกจากโรงงานมานะครับ ตัวนี้เพิ่มเติม แสงสว่างเวลาขับขี่ยามกลางคืนครับผม แล้วก็จะมีห่วงโอเมก้านะครับ หนึ่งคู่นะครับ ใส่ยางกันเสียงดังเหมือนเดิมนะครับผม นะงานหล่อๆตรงรุ่นครับผมลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0961290748 นะครับ หรือจะทัก Facebook เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับลาวาก้ากันชนเหล็กนะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม มีอุปกรณ์ ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดทุกชนิดนะครับผม ราคาย่อมเยานะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ